ไอค่ะ
มิวค่ะ
วันนี้ก็ก็ก็
จะพาทุกคนมากิน
เออ มันชื่ออะไรนะ ดงดน นี่นะคือเรา
ดองดง
ด
ดองดง
ดงดน ดองดง โอเค นี่ทุกคนวู้ฮู้บังหน้ามิวไปเลย
จะเป็นชุดชุดเบนโตะทุกคน จะอันนี้จะเป็นกุ้ง และอันนี้จะเป็นแซลมอนแล้วก็
แซลมอน
ในชุดนี้นะก็จะมีข้าวญี่ปุ่น มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีกุ้ง ชุดที่เราซื้อมาชุดนี้ก็จะร้อยยี่สิบเก้า อันนี้ร้อยห้าเก้า
ฝาน่ารักมากเลยทุกคน
อันนี้
คือร้านอ่ะเขาไม่ได้มีหน้าร้านนะใช่ไหม
ไม่มีหน้าร้าน
เหมือนเขาเป็น hotel อ่ะ แล้วก็
เป็นโฮเทล
เออ นั่นแหละ แล้วก็ข้างล่างอ่ะ ขายเป็นกาแฟ
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ไปซื้อกาแฟเขาหรอก อ๋อ สาหร่ายคือสาหร่ายนี้เหรอ
อืม
นึกว่าสาหร่ายเส้นๆที่มันเป็น
ไม่
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ คือมิวอ่ะเป็นคนหาเรื่องของกินนะคะทุกคน แล้วก็เป็นคนตัดพวกคลิปของกิน หากยังไม่ได้รับประทานในทันที แนะนำให้นำเมนูดองแช่ไว้ในช่องฟรีซ ใต้ช่องฟรีซ อยู่ได้ สองถึงสาม วัน
อืม
แล้วก็ใครจะออเดอร์ก็ตรงนี้แหละ
หืมแข็งแล้วอะ
อ้าว
เมื่อเราปล่อยไว้นานเหรอ
ข้าวเหรอ
ข้าวญี่ปุ่นแข็ง
จริงเหรอ ชิมแบบอ๋อ
แข็ง
มันไม่หนุ่มๆแล้วอ่ะ
เออ
หรือเพราะเขาแช่ช่องตู้เย็นไว้ให้เราไง
เพราะว่าหรอ
อ๋อเขาแช่ตู้เย็นไว้ให้เรา
ทำไมเขาไม่แยก ไม่ใช่แยก ก็คือเอาอะไรก่อนอะ
เอาจุ้งก่อน
ตัวใหญ่มาก
มีกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กุ้งเจ็ดตัว แซลมอน หนึ่งสองสาม
สองสาม
สี่ ห้า หกแซลมอนหก
หก เราจะชิมจุ้งก่อน
อ่ะ เอากินก่อนเลย
โอ้โห แล้วถ้า ดูถ้าจะตะเกียบ อร่อย
มันเป็นยังไง
มันไม่คาว
อืม
มันหวาน
อือฮึ
มันดีกิน
อือหือ
อืม
แค่น้ำมันอร่อยแล้วอะ
มันไม่ได้เค็มขนาดนั้นอ่ะ
อืม ตอนแรกคือคิดว่า ถ้าดองพวกเนี้ยจะเค็ม
มันจะเค็มมาก อืม แต่
ไม่เค็มก็หวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดี
แต่ไม่ได้หวานขนาดนั้นอ่ะ เป็นหวานที่แบบดีไม่คาว
อืม
ไม่คาวเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
แล้วก็กุ้งสด มันจุยซี่เออ
มันหนึบหนึบใช่ไหม
มันจุยด้วย
เอาละนะ อืม
คือมันดีมากอะ
อืม
คือมันดีแบบ เท่าไหร่นะ
หนึ่งสองเก้า
ซื้อ
อืม เครียดว่ะ
คือมันดีแบบ มันดีอะ
อืม
คือแบบ
ไหนขอแซลมอนล้วน เพราะนี่วอนแซลมอนมาก
คือเนี่ยเป็นคนไม่ได้แบบ
มือ ล้างมาแล้ว
คือนี่ไม่ได้เป็นคนที่
มือนะ
เออแอมที่อ่ะ
แล้วคือจุ่มลงไปแล้วอ่ะ แต่ก็คือถามมือ โอ้โห เข้าใจแล้วทำไมตะเกียบคีบไม่ได้ ลื่นมาก
ไม่ได้เป็นคนที่ซาบซึ้งในแซลมอนขนาดนั้นอะ
อืม
แต่รู้สึกกินแซลมอนนี้แล้วซาบซึ้งอะ
ซาบซึ้ง ใช้คำว่า
appreciate
ชอบ ชอบมากๆ ข้างไคชอบว่าข้างไคดีกว่า
ใช้คำว่า appreciate
ข้างไค ทุกคนเอาแล้วนะ อือหือ อืม
คือมันบอกไม่ถูกอะมันไม่เหมือนแซลมอนที่อื่นอะคือนี่ไม่ใช่สายแซลมอนเลยนะ นี่มันสายเนื้อ
อืม อืม
กับ ไก่ทอด แต่รู้สึกว่า ซื้อ
อืม
มันดีมากเลยอะ
อันเนี้ยมีความรู้สึกว่าเขาดองด้วยน้ำปลาที่เป็น น้ำปลาอันเนี้ยเดี๋ยวขึ้นให้รูปให้ดู น้ำปลาอันเนี้ยคือรสชาติแบบนี้เลยเว้ย
กูตัด
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งรูปให้
โอเค
น้ำปลาอันนี้ แล้วก็ เนื้อมันแบบมันหวานมันมันพอดีอ่ะเออมันไม่ได้แบบ
อืม
ใช่มันไม่ได้แบบเลี่ยนนะคือมันมันมันหวานพอดี แต่ว่าที่มันโดดคือโดดน้ำปลาเว้ย มันไม่ได้โดดว่ามันเค็มนะแต่ว่ามันโดดมันเป็นน้ำน้ำปลาที่ความรู้สึกเหมือนเป็นน้ำปลาหวานอะ
มันดีอะ
ใช่แต่ก็คือยังไม่ได้กินกุ้งธรรมดานะกุ้งธรรมดาคือน้ำจิ้มมันเหมือนกันปะ ลองกินกุ้งธรรมดาก่อน อือหือ
คือมันดีมากอะ
อืม อือหือ
คือเขาว่าไม่กินพริกไม่กิน ไม่กินแบบที่มิวกินอะแต่จะลองกินแบบแบบเนี้ย แล้วก็แล้วก็มีกุ้งแต่ว่ามันก็ไม่กินพริกกับหอมดิ หอมหรือกระเทียม
กระเทียม ได้ยินเสียงไหมคือน้องเขาหนึบมากเลยนะ
แซลมอนราคาเท่ากันไหม
แซลมอนแพงกว่า
สิบบาท
สามสิบ
กินยังไงวะ ห่อไม่ได้ทุกคนจุ้งมันตัวใหญ่มากห่อไม่ได้
ห่อดิ ยัดเข้าไป
ช่วยด้วย
มันเป็นยังไง จริงเหรอ
ยากเลยอ่ะ อืม
มันไม่ยากทุกคนมันง่ายมาก แต่คือ ถ้าข้าวสวยร้อนๆอ่ะ เอ้ยข้าวญี่ปุ่นร้อนๆจะอร่อยกว่านี้มากมาก
แต่กุ้งโคตรดีอ่ะ
ๆอืมมันหนึบๆเนาะ
แซลมอนไม่ดี
มันหนึบมากมันหนึบมาก
มันมีความมันที่ไม่รู้ว่ามันมันได้ไงอ่ะ
ๆอืม
มันมันได้ไงวะไม่รู้อ่ะ โอ้ยคุ้มค่ามากเลยอ่ะ
ใช่ไหมคือตอนแรกไม่ได้แบบว่าคลั่งไคล้อะไรของพวกนี้เลยใช่ปะ
อืม
ก็คือไอซ์อ่ะเป็นคนที่ไม่กินอะไรแบบพวกนี้แต่ด้วยความที่ว่ามิวชอบและมิวก็จะกิน
อืม ไม่ได้กิน
ก็เลยทำให้เกิดคลิปนี้
แล้วก็ไม่ได้ว้าว
ใช่แต่คลิปนี้รู้สึก
อืม
มันตื่นเต้นกว่ามิวอ่ะ
<laughs> คนที่มีความสุขที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้
เออ ก็คือเป็นคนที่ชอบกินแต่ก็อืม อุ้ย ดูดิ ถ้าซูชิแบบเนี้ย ข้าวแบบเนี้ย เท่าไหร่อะถ้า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 ขายซูชิข้าวแบบเนี้ย ไอคิดว่าเท่าไหร่
สามเก้า สี่ห้า
หรอ
อืม
ถูกไปอะ
อุ้ยจริงจังป่ะ
อืม อือหือ
ก็ถือว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบ ซาบซึ้งอะ เข้าใจคำว่าซาบซึ้งป่ะมันคือความซาบซึ้งจริงนะเว้ย
ข้างไข่
ซาบซึ้งแบบ อะไรเงี้ย
ซาบซึ้งไม่ได้มันต้องข้างไข่
ซาบซึ้ง
อือหือ มันอย่างเงี้ย ทุกคนเรากินเข้าไปแล้วมันแบบ
โคตรดี
มันอย่างเงี้ย เก็ตป่ะว่ามันอย่างเงี้ย เหมือนเด็กอ้วนอะตอนเนี้ย
ไม่อยากพูดอะไรแล้วอะ
คลิปนี้จะไม่มีการพูดใดๆทั้งสิ้น
น้ำจิ้มของจริง
อือหือ
มือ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  <laughs> ทำไมมันดีขนาดนี้
อืม อร่อยเครียดอ่ะ
อ๋อ มันไม่เหมือนกุ้งแช่น้ำปลานะ ในความคิดนี่อ่ะ เพราะว่ามันเหนือความคาดหมายเว้ย เพราะว่าคิดว่าสาหร่ายอ่ะคือสาหร่ายที่เป็นเส้น แล้วมันเป็นอันนี้เขาก็เลยแบบเหนือความคาดหมายนิดนึงมิวให้เท่าไหร่
เก้า
เท่าไหร่หรอ อ๋อก็ศูนย์จุดหนึ่งเองปะที่ต่างกับเขาอะน้ำปลามันไม่ได้เหนียวหนุบนะน้ำปลามันไม่ได้มีความยืดยืด มันไม่ได้มีความแบบ
มันไม่ได้ข้น
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ขนาดนั้น
เนี่ยทุกคนดูนะคือน้ำปลามันไม่ได้มีความแบบ คือมันใส่แล้วมันแบบมันมันล่องมันแรงอะ <laughs> มันไม่ได้แบบ ยืดยืดเหมือนน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยแบบหวานน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยไม่อะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
นางเป็นคนที่ไม่กินของพวกนี้ไง อืม หน้ามันตีนมาก เอ้ย อิ่ม เหมือนว่าไปกินโดนพริกสองเม็ดแล้วตอนนี้แสบท้องอ่ะ
อ๋อเออว่ะที่ถามเมื่อกี้ไงว่ากินพริกไหมอ่ะแล้วก็ตอบว่ากิน
เออ กินก็ไม่ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยเว้ย ก็คือถ้าไม่ได้ลงคลิปกินอีกคือ ถ้าหายไปก็ให้รู้ไว้เลยนะ ชุดเบนโตะเป็นเหตุ ขอล้วนๆ ขอล้วนๆแบบไม่มีข้าว มา คำสุดท้ายแล้วกะว่าจะชนคำสุดท้ายกับ อี ไอ ไม่ได้ชน
ขอเถอะ แต่ว่าไม่เสียใจเท่าไหร่ ชนชน
อุ้ยมันหก โชว์เอ้า อือหือ อือหือ ฟินกว่ามีข้าวอีกกินธรรมดา
แปดจุดเก้า
เก้า
เก้าจุดศูนย์
ถ้า ใครมีแบบว่าเออ พวกอะไรพวกเนี้ย อีก บอกเราได้นะ เราจะไปตามตะเวนรีวิวให้
อืม คอมเมนต์มาข้างล่างแต่ขออยู่ในเชียงใหม่นะมันมันขนส่งไม่ได้นะรู้เปล่า
อืม ไกลเกินก็ยากอยู่นะ
อืม ใครที่มีร้านแนะนำนะคะในเชียงใหม่ คอมเมนต์มาข้างล่างเลยเดี๋ยวเราจะ เราจะไปหาทางกินมาให้ได้อะถ้ามันแบบว่าเข้าตากรรมการเข้าตา
ใช่ วันนี้เราก็ จบกันแค่นี้ บาย